อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาบอกวิธี ที่ทำให้ เอ็น พี ซี ไม่โดนซอมบี้กิน คุณเคยไหมครับเวลาที่คุณเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วอยากช่วยมัน ผมก็เคย คราวนั้นเจอ พยายามเอา ผมก็เอากระจกแล้วก็กระบองเพชรไปล้อมรอบสองชั้น ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอาไฟไปปักแม่งซอมบี้ยังเข้ามาแดก เอ็น พี ซี ผมได้อยู่ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ แต่ตอนนี้ผมได้รู้แล้ว แล้วคุณก็จะรู้ว่าทำยังไง ไม่ให้ เอ็น พี ซี โดนซอมบี้แดก มาดูกัน ว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยว เราจะรอไปถึงตอนกลางคืนเลยนะ ระหว่างไม่ถึงตอนก็จะหาอะไรทำก่อน บ้านตรงนี้ลืมเว้ย นะครับ เอ็น พี ซี ยังไม่กล้าออกบันไดก็ไม่ทำ แล้ว เอ็น พี ซี มันก็จะไม่โดนซอมบี้แดกอีกต่อไป ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ผม จะช่วยให้ เอ็น พี ซี ไม่โดนซอมบี้แดก และหลังจากนี้เราจะเข้าไปสำรวจซอมบี้ถ้ำซอมบี้กันก่อน ระหว่างที่รอมัน เราจะเข้าไปสำรวจ อ้าว มันอาจจะมืด แต่ข้าก็ไม่กลัว เพราะว่าข้าเล่นแบบอมตะ กูรู้แล้ว กูออกดีกว่า แม่งไม่ชอบเข้าไปสำรวจถ้ำซอมบี้ลึกๆ ว่าซอมบี้ สมอะไร ฮะ ต้นไม้มาขึ้นในนี้ด้วยเหรอวะ เออ ผมคิดดีๆแล้ว ระเบิดตอนนี้เลยดีกว่า อย่างนั้นมาเลย นี่ไง skeleton มาลุกลาน เอ็น พี ซี ต้องทำให้ เอ็น พี ซี เยอะๆหน่อยนะครับ แล้ว เอ็น พี ซี มันจะ ซึ้งจนน้ำตาไหลนะครับ ว่า มันจะได้ไปสู่สุคติแล้ว เอ็น พี ซี มันจะซึ้งจนน้ำตาไหล สอง สอง หนึ่ง จุดได้ ถ้าเกิดมันแหลกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอ้ย แม่งระเบิดกระจายเกินเลยเว้ย เรามาดูทางนี้กัน ชิบหายวายวอดหมดเลยเว้ย ถ้าเราออกห่าง ที เอ็น ที ตอนจุดมันจะไอ้นี่นะครับ มันจะแบบ ที เอ็น ที มันจะไม่ทำงาน เสร็จเรียบร้อย ยังไม่หายแหลกนะครับ มันยังไม่หายแหลก ถอยห่างๆก่อน หายแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าเหลืออะไรบ้าง ในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เหลือแปลงงาน ที่ เอ็น พี ซี ทำไว้ เอ็น พี ซี ซึ้งจนน้ำตาไหล น้ำตามันเกลื่อน หมดเลย คุณเห็นไหมน้ำตามัน เกลื่อนเลย น่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะคลิปนี้มันจะสั้นๆ